มันจะมีคนที่เรารู้สึกว่า อยากชัดเจนอะอยากเอาใจลงไปเล่น จริง ๆ จังๆอะมีไหมต้องตอบว่าคนที่คุณสมบัติถึงแบบนั้นอะถ้าเป็น generation ไม่ใช่ gen ต้องใช้คำว่าวัยใกล้เคียงกับหนูอะอาจจะหายาก แต่ถ้าวัยที่โตมีงานมีการหน่อยจะชอบสไตล์อย่างหนูมาก ดูแลตัวเอง mindset ดีขึ้น มองถึงเรื่องการสร้างเนื้อสร้างตัว เพราะฉะนั้นถ้าเป็นคนที่อายุเยอะกว่าเรา ยิ่งเยอะกว่ายิ่งมีความรู้สึกว่าเอาใจลงไปเล่นแล้วด้วย แล้วหนูจะรู้สึกก้าวหน้าสนุกมีความสุขมากกว่า เพียงแต่ว่า มันมีจุดที่คำว่าเอาใจลงไปเล่นนะไม่ได้แปลว่าตัวเราจะต้องคบกันจริงจังอะไรแบบนั้นด้วย เนื่องจากตัวหนูมันอาจจะเป็นช่วงที่มี อ่ะเหมือนข้อ2ที่เราถามอะมันเป็นช่วงที่ตัวเราอะมีคนวนเวียนกลับมาหาเยอะ และอันเนี้ยยืนยันว่ามันเยอะจริง และมีโอกาสจะวนกลับมาไหมมีแน่นอน เพียงแต่ว่ามันไม่ใช่จะเป็นแค่คนเก่า มันจะเป็นตัวตนใหม่ๆวนเข้ามา เพราะฉะนั้นข้อที่เราถามว่าตัวเราจะลงหลักจริงจังกับใครได้ไหมอะ มันเป็นความรู้สึกพราวที่เราแม่งพัฒนาตัวขึ้นมาจนมีคนเข้ามาให้เลือก เพราะนั้นเราจะอยากเสพความแบบมีเสน่ห์พวกนี้ไปอีกสักระยะหนึ่งต่อให้มีตัวตนดีๆเข้ามาแต่เด็กเหรียญกับหัวในที่เนี้ยก็ยังไม่อยากลงทุนกับใคร อยากจะถือเงินของฉันไว้ อยากจะถือตัวตนของฉัน อยากจะถือเสน่ห์เนี้ยเสพไปอีกสักระยะหนึ่งแล้วจะทำแบบนั้นไปจนไม่เหลือใครหรือเปล่าไม่ครับเพราะตัวหนูจะพัฒนาขึ้น จนเจอตัวเลือกที่ดีขึ้นดีขึ้นดีขึ้นไอ้ตัวเลือกที่แบบไม่มั่นใจมันก็จะกระโดดไปหาคนที่ง่ายกว่า หรือว่าจีบไม่ยากหรือว่าคุณค่าไม่เยอะจนพวกเขายังรู้สึกว่าเขายังเบ่งยังอวดได้ เพราะนั้นตัวเราก็จะเจอ